อ่ะหยิบเหรียญสิคะ
แป๊บหนึ่งป้าไปลองดูตรงตู้สิ
ฮะ
ป้าลองอยู่ตรงตู้สิ
โปรโมชั่น buddy แลนด์แลกทุกสองร้อยรับคูปองชิงโชค
เออวันนี้นะคะมาอยู่ที่ Buddy Land นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูนจูนก่อนเอาใหม่อ่ะ
ค่ะวันนี้อยู่ที่ Buddy Land สาขา fashion island นะคะ แล้ววันนี้นะคะหนูมาเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งนานได้มาก
ค่ะ ชื่อ
เจสซี่
เจสซี่เจสสิก้าเปล่า
จะบอก
เจสซี่
จะบอกว่าเรื่องนี้ถ้าใครไม่ได้ดูก็ดูไว้เลยนะคะเรื่อง Toy Story
เพราะว่าน้องแอมได้ไปแล้ว
ไม่เคย
ได้แล้ว Toy Story
ไม่
ไม่เคย
น้องแอมเคยได้วูดดี้วูดดี้
เขาไม่เคยได้เจสซี่
ไม่เคยได้วูดดี้ได้
น้องแอมได้วูดดี้ไปแล้ว
ได้วูดดี้ไง
แต่นี่คนละตัว
อ้าวไป
ถ้าได้มันครบเซตดีนะคะ
อ๋อ มีอยู่สามตัว เอาตัวไหนดีคะ
เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ ปาว่าขวาเบาๆ
หนูก็ได้แล้วแหละ
คิดว่าได้ใช่ไหมคะ ลองดูค่ะ
ลองนิดนึงแล้วกัน
อ่ะ
ว่าไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
เอาตัวข้างบน
ลงนิดนึง เออ เอ้ย เยอะไป
แล้วว่าไง
ขึ้นอีก อีก เออ อืม
ยากที่สุด
เยอะ
อย่างนี้เลยเหรอ แบบนี้เลยเหรอ
เออลองดู
ทำไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
คือกลัวมันติดป่องไง ต้อง
ใช่
หนีเผื่อไว้ก่อน
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่นี่แหละ
โดน
ติดหัวงี้ไม่ได้ละ
เราเปิดนะ
แล้วดูท่าเขาโอ้โห
เย็น เปิดขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วมันร่วงใส่หนูอะแล้วหนูเอาหัวหลุด
เหรียญสุดท้ายละเอาไง
หนูถ้าหนูโดนหนูนะหัวหลุดไปกับแบบนี้
ลองดูไหม เดี๋ยวช้า
นี่แขนตรงเนี้ยดีกระดูกไม่แตกหนูก็ว่าสงสัยเราคงแบบ
เอาว่าไง
จะสะเดาะเคราะห์ตัวเรา หนูว่าเหมือนเขา
แบบนี้เลยไหม
ได้ค่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ
ค่ะ
เฮ้ยอะ
ดีแล้วลูกดีแล้วไม่เป็นไรละหมดละ
เหยียบเท้าได้อ่ะมันเหยียบเท้าได้อ่ะ
เอาละค่ะช่วงท้ายรายการนะคะ ระหว่างที่คุณแม่แอบโม้กับ
ค่ะ
แฟนคลับน้องแอม น้องแอมก็ได้มาตัวหนึ่งคือ
ใช่ค่ะ
เจสซี่อยู่ในเรื่องของ Toys R Us
Story ฮะ
เอ้ยพูดผิด
ฮะ คุณจะไปซื้อของเล่นเหรอคะ
ไม่ใช่ วิแม่แม่ปล่อยมุก
อ๋อค่ะ
Toy Story
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้นะคะ
เข้าท่าไหนเข้าท่าไหน
ที่หนูได้เหลี่ยมไหนคะ
แบบเนี้ย เหลี่ยมค่ะ
เข้าขา
แต่จริงแล้วหนูจะสอนให้ค่ะ
สอนให้อ๋อ
ก็คือถ้านอนแบบเนี้ยคอแขน
แบบไหนคะ
คอแขน
นอนแบบไหนคะ
แต่ แบบเนี้ยคอ
นอน
แบบนี้
แขน
คว่ำ
นอนคว่ำแล้วได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้า ได้ค่ะแล้วแบบนอนหงายก็แบบนี้ค่ะแบบเนี้ยสามขาแบบนี้ค่ะ
ได้เลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อาจจะเห็นหนูแบบว่าดูง่วงไม่ใช่อะไรนะคะเพราะเพิ่งมาเล่น
เพิ่งมาเล่นก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะเครื่อง
เครื่องยังไม่ติดเท่าไหร่
ใช่
ยังไม่ติดนะ
เพราะได้เร็วมาก
ค่ะ ค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ใช้เงินเยอะไหม
ก็ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวนะคะ โอเคมาเร็ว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 ค่ะ อ่ะโอเค จบรายการเลยไหมคะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้น้องแอม
ไปที่แฟนเพจในแอป Channel ด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค
วันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ